หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาถ่ายลองกองนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ลูกอยู่ต่ำๆ นี้นะครับเนี่ย นะครับ <laughs> นี่นะครับ ลองกองนะครับ ต้นจริงเสียงจริงนะครับ พระอาจารย์พระครูเมดิกานุเพียรนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กับพระอาจารย์อธิเทพนะครับ นะครับ ขึ้นไปตัดนะครับ เพื่อไปถวายคณะสงฆ์แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตัดลงมาแล้วนะครับเนี่ย
ต้องรอหน่อย
นะครับ
มันบ่มีหมด
โอ้ย มีแต่มีกระไดอีกแล้วนี่เนาะ นะครับนี่ ลองกองนะครับ ลูกมันจะชิดกับกิ่งมันนะครับ ต้อง
ถ้าแบบแนวนี้นี่ บ่ถอดรองเท้านี่ขึ้นยากเด้อ แต่บ่ชินครับ
อุ้ย จับไม่ได้ จับไม่ได้
ไม่หม่องจับเลยบ่ครับ
มันสิตัดแล้วมันบ่นี่เด้อ มันต้องเหนี่ยว มันสูง โอ้ย พอดี ต้องเหนี่ยวกิ่งลงมา มันยังตัดได้
เด้อนะครับ ไม่ง่ายนะครับ เป็นชาวสวน ที่ข้างๆ กันนี่เป็นต้นสะตอนะครับ เมื่อก่อนกับผมไม่คิดว่าจะเป็นต้นแบบนี้นะครับ ต้นสะตอนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูง ถ้าที่บ้านคล้ายๆ ต้นอลางเลยนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ โชว์ฝีมือชาวสวนเก่านะครับเนี่ย
เกือบ เกือบ
นะครับ โชว์ฝีมือชาวสวนนะครับ เด้อนะครับ
ชาวสวน
เกือบเป็นชาวสวนนะครับเนี่ย
เป็นเอาเมื่อบ่
โอ้ ครูบาอาจารย์อยู่บนรถแล้วนะครับ ฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ <laughs> หลังจากฉันภัตตาหารอิ่มๆ นะครับ เด้อ รถจะเป็นรถของผลไม้นะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ก็ค่อยตีตั๋วรถนะครับ เดินทางกลับไปเองนะครับ
โอ้ย
ตัวใครตัวมันนะครับ ส่งแต่ผลไม้กลับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กับโชเฟอร์นะครับ
เพิ่นเอากระต่ายนี่ไปแล้วบ่ครับ
มันมีหลาย แม่งพุ่นก็มีอีกครับ หลายต้นอยู่เด้
โอ้ ที่แรกเพิ่นบอกว่าผมสองต้นบ่ ก็อยากกินหลายต้น แล้วผู้ใดสงสัย
บ่ ตัดหาก่อนก็ได้ หม่องนี้ หม่องจังพุ่นจะไปเอาจริงพุ่นก็ได้ เด้อนะครับ มีทั้งกล้วยทั้งทุกอย่างนะครับ สวน
มาคิดดูแล้ว
คุณแม่เสนอนะ คุณพ่อวิชุนะครับ
มันน่าจะดูแล้วมาเอาผลไม้ของโยม แล้วก็พระมาตัดด้วยอย่างนี้ ก็ต้องดูแลต้นให้โยมเขาหน่อย
<laughs> ดูแล
ปีหน้าค่อยว่าใหม่
ครั้งหน้าค่อยว่าใหม่เนาะ
ปีหน้าค่อยมารับพระ
<laughs> ปีหน้าค่อยมารับ <laughs> อาจารย์พระครูจะปล่อยพระไว้นะครับ มันมีไม้ที่ต้องเผาถ่านนะครับ เผาถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่านพอแล้วค่อยจะให้กลับไปจำพรรษานะครับ โอ้ บ่ทันหนูปีนี้
เหลือจะเหลือสอง
สองต้นสามต้นครับ แม่นไปเบิดเลยนี่
โอ้ ซ้ำนี่เป็นเข่งเลย
นะครับ เด้อ อันนี้พูดเล่นเด้อ ไม่ให้จำพรรษาที่นี่นะครับ <laughs> มีต้นเงาะนะครับ ที่ตัดลงมานะครับ ที่โยมเขาจะทิ้งนะครับ ตัดทิ้งนะครับ <laughs> ให้เผาถ่านนะครับ โอ้ ถ้าทำได้นี่จะได้เยอะเลยนะครับ ถ้าทำได้จะเป็นประโยชน์มากเลยนะ แต่มันไกลนะครับ กว่าจะเอารถมาบรรทุกถึงวัดบ้านเก่าบ่อ ห่วย บ่แม่นสอบละ 100 กว่าบ่ครับ ถ่านซุมื้อนี้ พู้นนะ นะครับ ต้นเงาะนี่ถือเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ถ้าทำได้นะครับ เมือบ่ได้ เมือบ่ได้ เพราะว่ากุญแจรถอยู่พี้ กุญแจผ่านรถอยู่พี้ บ่แม่น กุญแจออกเดินทาง กุญแจรถต่างหาก
เมือก็เมือ
เด้อนะครับ โยมเขาอยากให้มาตัด มันมีสองสวนนะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ใกล้ๆ กับสวนธรรมสำราญรมย์นะครับ ตรงที่พระอาจารย์มหาเชา ฐานรโตอยู่นะครับ ฝุ่นหน่วยต่ำๆ โอ้ นะครับ
แยกหน่อยหนึ่ง มันคือเหี่ยเบิดบ่เนี่ยครับ
ยังว่าสิบ่ให้เหี่ยอยู่ติ
ครับ
เด้อนะครับ มันมีปัญหานะครับ ถ้าขายเป็นพวงได้นี่มันจะเป็นราคานะครับ แต่ว่ามันตัดยากนะครับ เฉพาะจะเอากรรไกรเข้าไปนี่ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับนี่ เด้อ นะครับ มันผ่านช่วงเพลไปแล้วนะครับ คงจะไม่ได้ฉันให้แล้วนะครับ เอาเพิ่นคือนั่งรถไปพุ่นหือ อย่าบอกเด้อว่าไปลัดเฮาพุ่น เด้อ นะครับ โอ้ย เสียงฟ้าก็เต็มที่เลยนะครับ ฝนดีฟ้าดีนะครับ ทางจันทบุรีนะครับ แต่ไม่ได้ทำนานะครับ ทำสวนนะครับ พุ่นกำลังแสงไฟรถแมบๆ มา
เสียดายมันหล่น
โอ้ย อธิเทพ
งาม
ยกกระเซ้ามาพี้มา อันต้นมันสูงนะ เอาไว้หั่นซะ ไว้เพิ่นซะ เอาเฮาแต่หน่วยมันเอาได้นี่ได้ง่าย
แม่นก็สินี่อยู่ครับ รอตะกร้าอยู่
รอตะกร้าอยู่บ่
ครับ รอเปลี่ยนตะกร้า โอ้ คือเด้
รอเปลี่ยนตะกร้า
เลยตัดขาด
โอ้ย เพิ่นก็จอดพู้นแล้วนั่น
ครับ
นะครับ รวมกำลังบุกป่าฝ่าดงมาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอธิเทพหนักมันก็ตรงนี่นะ ก็เลยมาตัดทางล่างขาด
ว่าหั่นก็ไปใส่รถก่อนไป อธิเทพ บอกหมู่มายกซอยนี่เด้อ
บ่ใส่พี่ ใส่
ใส่ ซาเล้ง ใส่รถ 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 ถ้าลูกต่ำๆ อย่างนี้ในน่าตัดนะครับ แต่ลูกสูงๆ นะครับ นี่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่มันฝนตกมันจะลื่นนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ